เป็นไร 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 โหดขนาดนั้นเลยเหรอ แหมเพิ่งเดือนเดียวไหนดูฟันดิอุ้ยมีฟันจิ๋วนึง น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก <laughs> ฮะ โอ้เอาขี้แปะหัวซะดิมั้งเอ้ยเอ้ย แน่จริงเข้ามาดิเอามามามา เออเล่นกัน เล่นกันเล่นกัน เล่นกันเล่นกันอ่ะไหนลองงับดิลองงับดิเอ้ย มันเขี้ยว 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 เฮ้ยอย่ามาลองเล่นนะโตขึ้นอ่ะ เด้งทีหนึ่งเร็ว เล่นเด้งทีหนึ่งอ่ะเด้งทีหนึ่งเอออีกแรงแรงเออแรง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  แรงแรง แรงแรง แรงอีก บ้าอยู่แรงอีกเร็ว แรง อีกนิดนึง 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 อีกเอออีกหน่อยเออเออ อีกทีนึง เราหยุดไม่ได้หรอก เร็วอ้วน เยอะเหมือนงู จะกัดเหรอ วิธีทำให้ฮิปโปเด็กเชื่องนะครับแล้วเล่นกับเรานะครับ มีใครรู้บ้างทำยังไงบอกด้วยนะครับ ต้องโดนต้องโดน ต้องโดน วิ่งวนเหรอวิ่งวนเหรอ วิ่งวนเหรอวิ่งวนเหรอ วิ่งวนเหรอ เอา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอา
มันดุเกินไปไหม หืม ดุเกินไปไหม ฮิปโป ฮิปโปนี่ ฮิปโป ฮิป
เดี๋ยว ว้ามันดุโหดมากโอ้โหโหดมาก โหดมาก เสียวอ่ะอ้ายอ้ายเสียวอ้าย เสียวอ่ะเสียว ไหนดูฟันนี้ฟันมันพอที่จะทำให้โอ้ย มีคนถามว่าหมูเด้งจะกินอาหารตอนกี่โมงนี่เอ้ยไม่ใช่กินตอนกี่โมงกินตอนอายุเท่าไหร่นี่ไงครับโชว์แล้ว โชว์ไปเลย โชว์ไปเลยนะครับ โจน่างับหัวมันเลย โจน่างับหัวเลย กินไง
ทำไมหน้าเป็นงั้นนี่มากำมังนี้กว่าอย่าไปกวนแม่มานี่ อ้าวนอนนอนเฉยเลยอ้าวอ้าว อ้าว นอนโชว์นอนโชว์ไปเลย ไม่ทราบประมาณแบบ20 กิโลได้อุ้มไม่ขึ้นครับมานี่เดี๋ยวมาอันนี้มานี่มานี่ ข้ามมาข้ามมา เอ้ย โอ้ติดขา เอาติดพุงติดพุง อี เฮ้ย อย่าเพิ่งนอนเอออย่าเพิ่งนอนเออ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  เออเออ อืมอืม บ้าแล้วมั้ง เป็นบ้าแล้วมั้ง นั่น มานี่มา <laughs> มานี่หมุนมา หมุนมา มันดื้อครับมันดื้อมันดื้อ มันดื้อ โอ้ย อ่ะลองดิ โอ้เจ็บอยู่ เจ็บอยู่นะ <laughs> เป็นไรเป็นไรอ่ะ โชว์เร็วโชว์เร็ว โชว์หน่อยโชว์เที่ยวหน่อย ออกมา ออกได้เปล่า ออกได้เปล่าออกมา เอ้ยเอ้ยออกไป <laughs> ออกไม่ได้จะเข้าได้ เดี๋ยวเอาไปให้นักท่องเที่ยวดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราลากไปให้นักท่องเที่ยวดูใกล้ๆ อ๋อนี่ผมเกาได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นป่ะ อ่ะโชว์หน่อย อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับฟ้าบ เขาว่าตื่นกันแต่ตี 5นะครับบางคน ตี 3ก็มีนะครับ กินทำไมนะ กินทำไมนะ ดีดโชว์นักเที่ยวหน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย งำ งำ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทละ
ป้าข้างบ้านอะแกชอบมาถ่ายรูปหนูมามุงหนู ช่วงนี้มาทุกวันเลย แล้วก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียล แล้วก็มีความสุขกันเต็มไปหมดเลย แกบอกว่าหนูอะเป็น อะไรก็ไม่รู้ soft power อะไม่เข้าใจเลยอะแต่ว่าบางรูปอะหนูก็อยากจะบอกว่าตัวจริงหนูอะ <laughs> ดูดีกว่าเยอะเลย
ปึ๊บอันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอันนี้กัญญาอ่ะเขาเอาองุ่นมา birthday งม เอาอีกเอาอีกเออเออเออตกหมดเลย อ่ะ งับดีๆนะงำ งำ ยืนกินไปเลย อ่ะ อร่อยป่ะอร่อยเอาอีก หมูหวานปีแล้วหมูหวาน อันนี้กัญญาครับหมูหวานอยู่อีกตัวหนึ่ง วันจันทร์วันเกิดเขาครับ แล้วก็เขาซื้ออันนี้มาให้ ตกหมดเลย เฮ้ย